สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ก็วันนี้นะคะยูริจะมารีวิวนะคะ และก็แนะนำทริปการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยง่ายๆในขั้นตอนเดียวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ โดยนี่เลยนะคะ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นเจลบำรุงผิวจากแบรนด์ฮาดะลาโบนั่นเองนะคะ ซึ่งเจลตัวนี้นะคะเขามีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพในการบำรุงผิวเนี่ยเทียบเท่ากับพวก essence นะคะมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ sleeping mask เลยทีเดียวนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อเจลตัวนี้ว่า Perfect Gel นั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรที่ยูริจะมาแนะนำกันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นสูตร whitening Perfect Gel นะคะ โดยสูตรนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ และเขาก็มีส่วนประกอบสำคัญมากมายเลยนะคะ นี่เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกนะคะก็คือเขามี arbutin นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า arbutin เนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสนะคะลดเลือนจุดด่างดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีเนี่ยจะช่วยฟื้นบำรุงผิวนะคะ ที่คล้ำเสียนะคะ ให้กลับมาเปล่งประกายนะคะขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติจ้ะและตัวต่อไปเลยสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ nano hyaluronic acid กับ hyaluronic acid นะคะสองตัวนี้นะคะจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าจะช่วยเก็บน้ำใต้ผิวของเรานั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายเลยนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือ pH balance ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปรับสมดุลนะคะในผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ก่อการเกิดการแพ้หรือระคายเคืองต่อผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เขาปราศจากน้ำหอมนะคะ แอลกอฮอล์น้ำมันแร่แล้วก็สีด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะอ่อนโยนนะคะ แล้วก็สามารถบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ โอเค เมื่อเราพูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะหลายคนคงอยากจะไปดูวิธีการใช้เจ้า Perfect Gel ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมว่าใช้กันยังไงนะคะ อย่างนั้นเราไปดูวิธีการใช้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยสมบูรณ์แบบในขั้นตอนเดียวกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง
ทิปแรกนะคะสำหรับสาวๆที่มีผิวธรรมดาหรือว่าผิวมันนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทาเจลไว้ทั่วใบหน้าเลยจ้ะขั้นตอนเดียวจบเลยจ้าและทิปต่อมานะคะสำหรับสาวๆที่มีผิวแห้งถึงแห้งมากนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้ฮาดะราโบโลชั่นก่อนนะคะตบเบาๆไว้ทั่วใบหน้าค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นก่อนนั่นเองนะคะ แล้วจึงค่อยทาเจลไว้ทั่วใบหน้าจ้ะซึ่ง2คลิปนี้นะคะเราสามารถใช้ได้นะคะ ในขั้นตอนที่บอกไปนะคะ ทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนเลยนะคะ และทิปสุดท้ายค่ะก็คือการที่เราอยากจะใช้เจ้าเจลตัวนี้นะคะเป็น sleeping mask ได้เลยนะคะ เพียงแค่ทาในปริมาณที่มากกว่าปกติเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็จะสามารถได้ผลลัพธ์การบำรุงที่เข้มข้นเหมือนการมาร์กหน้าตลอดคืนแล้วจ้า
ค่ะก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ Hada Labo Whitening Perfect Gel ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ความรู้สึกหลังที่ยูริได้ใช้เจ้า whitening Perfect Gel ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยชอบมากๆ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรหลาย ๆ ขั้นตอนใช่ไหมคะ ก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวจบแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหลังจากที่ได้ใช้มานะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยดูแบบว่าดูใสขึ้นดูมี ความเปล่งประกายคือพูดยังไงเดียคือดูแบบว่ามันดู bright ขึ้นดูใสขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ายูริอยากจะแนะนำสำหรับใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวและก็ตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็แนะนำเจ้า Whitening Perfect Gel ตัวนี้ให้ไปลองดูกันนะคะ ก็เป็นว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ ก็ อันนี้นะคะ 80 กรัมนะคะ ก็ขนาดประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 790 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ย อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีขายเฉพาะที่ Watsons เท่านั้นนะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าไปลองหาซื้อดูกันนะคะ หรือว่าอาจจะไปเดินดูก่อน หรือว่าถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกับดิในแฟนเพจได้เช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปเอาทริปพวกนี้นะคะ ไปลองใช้กันดูกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ